สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองเรื่องแรงตึงผิวค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้นะคะจะมี นี่ค่ะ เป็น ภาชนะนะคะใส่น้ำนะคะ อย่างที่สองนะคะคือไม้จิ้มฟันค่ะ และอย่างที่สามนะคะก็คือน้ำยาล้างจานนะคะ แล้วก็ น้ำค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราจะนำน้ำนะคะ ใส่ลงไปในภาชนะค่ะ ส่วนต่อมาที่เราจะเตรียมนะคะ คือ น้ำยาล้างจานค่ะ โดยที่เราจะ นำภาชนะอีกใบหนึ่งค่ะ ใส่น้ำยาล้างจานลงไป นี่นะคะก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วจะนำไม้จิ้มฟันนะคะ จุ่มลงไปในน้ำยาล้างจาน โดยที่จุ่มแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ ไม่ต้องจุ่มหมดค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ เราจะนำไม้จิ้มฟันนะคะ ไปวางลงบนผิวน้ำค่ะ สรุปเรื่องแรงตึงผิวนะคะ จาก การทดลองเมื่อตะกี้นะคะ การทดลองที่เรานำไม้จิ้มฟันนะคะ ไปจุ่มกับน้ำยาล้างจาน และวางบนผิวน้ำนะคะ จะเห็นได้ว่าในช่วงแรก ไม้จิ้มฟันจะยังสามารถลอยบนผิวน้ำได้ค่ะ และ ในระยะเวลาต่อมา ไม้จิ้มฟันจะค่อยๆจมลงค่ะ เพราะเนื่องจากว่าน้ำยาล้างจานไปลดแรงตึงผิวของน้ำค่ะ ทำให้ไม้จิ้มฟันหล่นลงสู่ก้นของภาชนะค่ะ